พาคุณผู้ชมและน้องเอ๋ยฮะไปกินขนมหม้อแกงสูตรโบราณกันหน่อยฮะร้านนี้ต้องบอกแบบนี้นะไม่ได้มีขายทุกวันนะ
อ้าวทำไมอะ
หนึ่งปีฮะมีขายเพียงแค่สองเดือนเท่านั้น
โอ้โฮ สองเดือนเองเหรอ
แล้วก็มีแค่สองเดือนนะต้องรีบไปชิมแล้วก็ไปชมพร้อมกันเลยฮะ
โอ้โฮ เออ
เป็นไงฮะนี่คือบรรยากาศนะ
ไหนคะ นี่ร้านขายมะพร้าวหรือเปล่าคะ?
แบบบ้านๆนะอ่าถามว่ากากมะพร้าวมาทำอะไรเดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังนะครับพาคุณผู้ชมไปที่บ้านของคุณจินตนาทองดอนน้อยอำเภอบางแพนะฮะจังหวัดราชบุรีนะครับชื่อในเรื่องของการนะขออภัยขึ้นชื่อในเรื่องของการทำขนมหม้อแกงสูตรแม่เมียนะฮะ
ค่ะ อืม
เป็นสูตรโบราณดั้งเดิมครับที่สืบทอดกันมายาวนานกว่าร้อยปีครับ
ค่ะ
มีลูกหลานฮะกำลังช่วยกันทำขนมหม้อแกงจนแทบไม่ได้พัก เพราะว่ามีออเดอร์เข้ามาตลอดนะฮะวันหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยตอนนี้หนึ่งร้อยถึงสองร้อยถาดนะครับ
โอ้โฮ
แม้แต่ชาวบ้านใกล้เคียงก็มายืนรอหน้าบ้านเพื่อซื้อขนมหม้อแกงอ่าหลายคนก็ติดอกติดใจในรสชาติหวานมันและกลิ่นหัวหอมซอยเจียวกับน้ำมันนะครับโรยบนหน้าถาดอ่านี่เป็นไงเป็นขนมแบบหม้อแกงทรงกลม
อืม ค่ะ เออแปลกนะ
เราจะเห็นเป็นถาดสี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะอันนี้สูตรโบราณนะบอกว่ามีที่เดียวก็ว่าได้นะฮะขั้นตอนการทำครับจะใช้แป้งข้าวเจ้าฮะแช่ค้างคืนไว้แล้วค่อยโม่ด้วยเครื่อง
ใช่ ค่ะ
จากนั้นฮะเราจะใส่น้ำกะทิน้ำตาลไข่ไก่ตามสัดส่วนฮะแล้วก็นำถาดขนมตั้งเตาจุดไฟด้วยกาบมะพร้าวนะฮะ
ค่ะ
กาบมะพร้าวนี่แหละฮะมันจะทำให้เนี่ย
ทีเด็ดเหรอ?
ทีเด็ดมันจะไม่ไม่มีกลิ่น
อ๋อ
ปกติถ้าเป็นฟืนเนี่ยกลิ่นมันจะเหม็นไหมอ่านี่มันจะมีกลิ่นกากมะพร้าวหน่อยนึงมันจะได้หอมนะฮะแล้วก็ใช้กากมะพร้าวจุดไฟลงไปในกระบะวางบนถาดขนมอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้ความร้อนทั้งด้านบน
อามันจะมีไหม้นิดหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
และด้านล่างสุกทั่วกันเรียกว่าทำขนมหม้อแกงแต่ละทีเนี่ยต้องจุดไฟกาบมะพร้าวกันจนควันขโมงน้ำหูน้ำตาไหลพอสุกได้ที่ก็นี่ฮะแคะใส่ถาดรองด้วยใบตองรอจนเย็นก็สามารถบรรจุใส่กล่องพร้อมส่งให้กับลูกค้าได้นะครับ
อืม อา ค่ะ
เราต้องบอกแบบนี้ครับว่าเออช่วงหน้าหนาวเนี่ยที่ทำอย่างที่บอกไปไง
อืม
ปีหนึ่งได้กินสองครั้ง
ช่วงไหนอะ?
สองเดือนนะฮะสองเดือนก็คืออ่าปลายเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมนะฮะ
อ๋อช่วงนี้ยังทัน
ทานยังทานยังได้อยู่ฮะขายถาดละสามสิบห้าบาทนะครับอ่ะใครสนใจไปอุดหนุนกันได้ครับโทรไปที่เบอร์คุณจินตนาฮะศูนย์
ค่ะ
เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ฮะ
ใช่
ถาดละสามสิบห้าบาท
ถูกแบบนี้อย่าคิดเยอะด้วยนะ
ไม่แพงนะ
เพราะว่ามีถึงเดือนมกราเท่านั้นเอง
เออ ฮะชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ